พ่อที่รัก ถ้าแม้หากลูกจะไม่มีอะไรเลย ลูกก็ยังมีความสุข เพราะมีพ่อทรงสถิตอยู่ด้วยตลอดเวลา และแม้หากว่าตอนนี้ ลูกจะไม่มีเงิน ไม่มีอาหาร ไม่มีเสื้อผ้าสวยๆดีๆ ไม่มีสุขภาพที่ดี ไม่มีบ้าน ไม่มีรถที่สุขสบายในการเดินทาง ไม่มีเงินทุน ทำมาค้าขายทำธุรกิจ ไม่มีคู่ครอง ไม่มีการศึกษา ไม่มีคนช่วยเหลือ ไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีเพื่อนสนิท ไม่มีหน้าตาในสังคม ไม่มีความมั่นคง ไม่มีหลักประกันใดๆในชีวิต ไม่มีใครชื่นชอบ หรือไม่มีใครชื่นชมยกย่อง ไม่มีความสำเร็จใดๆในชีวิตเลยก็ตาม พ่อที่รักแม้ลูกจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้มีผลทำให้รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า มันไม่ได้มีผลทำให้ลูกโศกเศร้า หรือไม่มีความสุข เพราะว่าความสุขของลูกนั้นเป็นสันติสุขแท้ ที่ได้มีพ่อทรงสถิตอยู่ด้วย และมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทับอยู่ภายในตัวลูก และมีพระเยซูคริสต์อยู่ภายในใจลูก พ่ออยากจะคุยกับลูกอยู่ตลอดเวลาทุกๆวัน และเนื่องจากพ่อยิ่งใหญ่สูงสุด พ่อทำได้ทุกสิ่ง พ่อสามารถดลบันดาลให้ลูกได้รับในสิ่งจำเป็นทุกสิ่งในชีวิตได้ทุกครั้งที่ลูกมีความต้องการ และเนื่องจากพ่อรักลูกมากที่สุด พ่อมีพระคุณและความเมตตาให้กับลูกอย่างไม่เคยขาด พ่อถึงขั้นยอมให้พระบุตรองค์เดียวคือพระเยซูคริสต์มาตายเพื่อชดใช้บาปเวรกรรมทุกอย่างแทนลูกแล้ว เพื่อให้ลูกได้กลับมาอยู่กับพ่อ แถมพ่อยังส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาประทับอยู่ในตัวลูกอีกด้วย ลูกได้เป็นบุตรสุดที่รักของพ่อแล้ว โดยที่ลูกไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามทำตัวเป็นคนดี หรือพยายามที่จะทำความดี หรือจะต้องพยายามทำอะไรให้กับพ่ออีก เพราะว่าพ่อได้ยอมรับลูกเป็นบุตรของพ่อแล้วอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ ตอนนี้ลูกได้มีสถานะใหม่ ได้มีสถานะมาเป็นลูกของมหาเศรษฐีที่มั่งคั่งที่สุดในจักรวาลแล้ว ลูกได้มีพ่อที่มีจิตใจที่ดีงามที่สุดในโลกแล้ว ลูกจึงมีความสุขที่สุด และเป็นความสุขที่มั่นคงยั่งยืน ตลอดชั่วนิรันดร์อีกด้วย พ่อที่รัก เนื่องจากพ่อทั้งเก่งและฉลาดที่สุดในโลก พ่อเป็นเจ้าของทุกสิ่งในจักรวาล และเนื่องจากพ่อรักลูกที่สุดปานแก้วตาดวงใจ ดังนั้นเมื่อลูกต้องการสิ่งใดที่ไม่ผิดต่อความปรารถนาดีของพ่อที่มีต่อลูก และเมื่อลูกขอสิ่งใด ที่ไม่เป็นผลร้ายต่อตัวลูกเองหรือคนอื่น แต่เป็นพระพรให้กับตัวลูกและให้กับคนอื่น ลูกก็ไม่ต้องหวาดกลัววิตกกังวลกระวนกระวาย ไม่ต้องกลัวว่าพ่อจะไม่ดลบันดาลมาให้ลูก ดังนั้นลูกจึงมีสันติสุข มีความสุขที่สุด ลูกมีความรู้สึกอบอุ่นอยู่ในใจลึกๆเสมอ และลูกมั่นใจไว้วางใจเชื่อใจ ว่าลูกจะได้รับทุกสิ่ง ที่ลูกได้เคยทูลขอไว้ หรือกำลังจะทูลขอ ลูกจะได้รับด้วยวิธีที่แสนอัศจรรย์ของพ่อ และด้วยเวลาที่เหมาะสมที่สุดของพ่อ ลูกยกให้พ่อเป็นผู้ที่มีความสำคัญอันดับหนึ่ง ของลูก สำคัญมากกว่าสิ่งใดๆ ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้ลูกไม่มีความสุข เพราะว่าลูกได้มีพ่ออยู่กับลูกแล้ว ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้ลูกมีความสุขยิ่งไปกว่าการได้มีพ่ออยู่กับลูกตลอดเวลา เพราะมีพ่อผู้เดียวก็เท่ากับลูกได้มีทุกสิ่งครบบริบูรณ์แล้ว ลูกรักพ่อสุดจิตสุดใจ เพราะว่าพ่อรักลูกอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ อะไรก็ตาม ที่ลูกยังขัดสนขาดแคลนอยู่ ลูกมั่นใจและวางใจในพระคุณความรักของพ่อ พ่อจะส่งเข้ามาแน่นอนตามที่ลูกได้เคยทูลขอ ในเวลาที่เหมาะสมที่สุดของพ่อ ลูกวางใจ การปกป้องคุ้มครอง การบำบัดรักษา การจัดเตรียม การเลี้ยงดู การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การทรงนำ ในการตัดสินใจทุกอย่าง และการอวยพรอย่างมากมาย ที่พ่อมีให้กับลูกเสมอ ลูกจึงขอบพระคุณพ่อ ด้วยความรัก ด้วยความซาบซึ้งในพระคุณของพ่อ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน